สวัสดีครับสำหรับคนที่มาเจอคลิปในวันนี้ครับมาดูกันครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุ่มนะครับพลังงาน ของคุณว่า คลื่นความถี่ของคุณหรือพลังงานของคุณเนี่ยกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามานะครับซึ่งก็การอ่านไพ่ของผมเนี่ยมันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับแต่ผมมุ่งเน้นไปที่การให้คุณเนี่ยได้ปรับที่พลังงานของตัวคุณปรับที่เขาเรียกว่า energy ของตัวคุณเพื่อที่จะได้เปิดรับสิ่งดีๆนะครับก็มาดูกันครับว่าพลังงานของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับและกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามา <coughs> ลองมาดูกันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับมี King of Wands ครับ มี Ten of Cups ครับ มี Three of Coins ครับแล้วก็เป็น The Sun นะครับโอ้ต้องบอกว่าถ้าถามว่าพลังงานของคุณเนี่ยกำลังดึงดูดสิ่งใดครับหรือคลื่นความถี่ของคุณเป็นยังไงต้องบอกว่าหลายๆคนที่บังเอิญมาเจอคลิปเนี่ยพลังงานของคุณเนี่ยเป็นพลังงานที่สูงนะครับณตอนนี้ก็ได้หรือคุณกำลังพัฒนาตัวเองนะครับในเชิงของจิตวิญญาณในเชิงของกฎแรงดึงดูดพยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับการ manifestation หรือกำลังแบบจะ transform ตัวคุณนะครับไปสู่เขาเรียกว่าเวอร์ชั่นดีๆของคุณนะครับดังนั้นเนี่ยพลังงานของคุณที่คุณจะดึงดูดเข้ามา King of Wands Ten of Cups Three of Coins นะครับแล้วก็ The Sun ต้องบอกว่าคุณกำลังดึงดูดโอกาส ในการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับชีวิตที่ดีขึ้นในที่นี้เนี่ย ตามความพึงพอใจของแต่ละคนเลยนะครับชีวิตที่ดีขึ้นของคุณอาจจะเป็นสุขภาพที่ดีขึ้นความรักที่ดีขึ้นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นการเงินที่ดีขึ้นการงานที่ดีขึ้นนะครับอิสรภาพในการใช้ชีวิตต่างๆต้องบอกว่าคลื่นพลังงานของคุณนะครับ The Sun เนี่ยบางคนอาจจะมีข่าวดีนะครับในเรื่องของโอกาสนะครับได้รับข่าวดีสารนะครับใหม่ๆหรือตัวคุณเนี่ย เหมือนพลังงานของคุณเบ่งบานนะครับแล้วพร้อมที่จะได้รับสิ่งดีๆคุณมีไฟครับคุณมีเขาเรียกว่าความกระตือรือร้นมากขึ้นคุณไว้วางใจคุณเชื่อใจตัวเองมากขึ้นสิ่งที่คุณอาจจะดึงดูดมาก็อาจจะเป็นถ้าถามว่าในเรื่องของงานก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าโอกาสในงานใหม่ๆหรือในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆหรือการตามเป้าหมายการตามความฝันซึ่งคุณสามารถทำได้แน่นอนแต่ความสำเร็จในเชิงของงานในเชิงของเงินเนี่ยนะครับผมต้องบอกว่าคุณต้องเข้าใจนะครับในเชิงของเนื้องานที่คุณทำธุรกิจที่คุณทำผมไม่อยากอ่านไพ่ว่าโอเคไพ่ขึ้นมาเป็นเงินใช่ไหมครับเป็น The Sun โอ้คุณจะประสบความสำเร็จในงานมีเงินมากมายอะไรต่างๆเหล่านั้นแต่ เมื่อคุณไปใช้ในชีวิตตามความเป็นจริงอะครับแล้วพลังงานของตัวคุณนะครับ สามารถสั่นสะเทือนได้ ในพลังงานที่สูงขึ้นในพลังงานที่ดีแน่นอนครับคุณก็จะได้รับโอกาสดีๆสิ่งดีๆหรือ manifestation นั่นเองนะครับ แต่นะครับคุณมาดูไพ่ใช่ไหมครับแล้วแบบโอ้ผมบอกว่า คุณประสบความสำเร็จนะครับอะไรต่างๆนานาคุณเฝ้ารอครับว่าคุณจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะมีเงินนะครับแล้วคุณไม่เข้าใจในลักษณะของงานที่คุณทำหรือเนื้องานที่คุณทำเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คุณเกิดความทุกข์นะครับก็ได้ดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือ ธุรกิจงานอะไรต่างๆที่คุณทำอ่ะมันสร้างรายได้ให้กับคุณแน่นอนมันอยู่ที่ตัวคุณนะครับจะพึงพอใจกับ กับเขาเรียกว่าเม็ดเงินหรือกำไรอะไรต่างๆ ตรงนั้นมากขนาดไหน มันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ คุณถึงจะพบความสุขในงาน หรือในชีวิตของคุณ บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์นะครับ คุณอาจจะกำลังดึงดูดคู่นะครับที่ดีขึ้นนะครับ คู่ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นคู่ทั้งในเชิงของเพื่อนร่วมงานที่ดีขึ้นนะครับ คนรักที่ดีขึ้น สมัครสมานสามัคคีกันนะครับ เข้าใจกันนะครับ มันอาจจะเป็นทั้งเพื่อนร่วมหุ้นนะครับในธุรกิจอะไรต่างๆ หรือคุณกำลังดึงดูดนะครับ การเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ กับครอบครัวเพื่อนหรืออะไรต่างๆ เหล่านี้ก็ได้ ก็ ในช่วงนี้คุณมาเจอก็อาจจะ มี energy ที่ดึงดูดนะครับเข้ามา สิ่งที่คุณต้องทำเลย King of Wands เนี่ย King of Wands ด้วย King of Wands เป็นบุคคลนะครับที่เขามีความฝันนะครับ เขามีแรงขับเคลื่อน เขามีความกระตือรือร้น เขามีไฟอยู่ในตัวเอง เขามีเขาเรียกว่าความคิดอะครับ หรือเขาเรียกมุมมองเนี่ยที่เป็น positive มากๆ ดังนั้นเมื่อมุมมองที่เป็น positive มันก็เหมือนจิตใต้สำนึกหรือความคิดของคุณที่ไปโฟกัสกับ คลื่นบวกๆ เมื่อความคิดของคุณไปโฟกัสที่คลื่นบวก แน่นอนครับว่าสิ่งที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ เป็นพลังงานรูปแบบเดียวกันนะครับ มันก็คือ The Sun ที่ขึ้นมานั่นเอง ลองมาดูในไพ่ Oracle นะครับ มีอะไรบอกคุณอีกบ้างนะครับ Dream Sweet Sleep Deep นะครับ ต้องบอกว่านะครับไพ่ใบนี้อาจจะเป็นทั้งความฝันอาจจะเป็นทั้งไอเดียนะครับหรืออาจจะเป็นการเตือนให้คุณนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพื่ออะไรครับเพื่อที่ความคิดของคุณจะได้เคลียร์เพื่อ energy ของคุณจะได้เคลียร์หรือการทำสมาธิก่อนนอนนะครับถ้าคุณรู้สึกว่าสมองคุณไม่โปร่งโล่งไม่เบาสบายเลยนะครับรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมนอนไม่หลับกระสับกระส่ายนอนไม่เต็มอิ่มการทำสมาธิก่อนนอนหรือการเคลียร์ energy ลบๆก่อนนอนเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณกำลังดึงดูด เป้าหมายอยู่คุณอาจจะเกิดไอเดียนะครับ ไอเดียบางครั้งมันมาทั้งในรูปของการปิ๊งแว็บขึ้นมาหรือเป็นความฝันก็ได้ดังนั้นอาจจะต้องจดความฝันต่างๆของคุณแล้วก็23ครับ romance แน่นอนครับคุณอาจจะกำลังดึงดูดความรักความสัมพันธ์นะครับหรืออะไรที่มันกระชุ่มกระชวยหัวใจของคุณก็ได้ในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์นะครับของคนรักของคู่รักอะไรต่างๆของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกประหลาดใจอาจจะได้เขาเรียกว่า ของสวยงามของประดับนะครับหรืออาจจะได้แบบเขาเรียกว่าโบนัสเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ magical power นะครับ magical power หมายเลข24เนี่ยผมรู้สึกว่า ไพ่ใบนี้กำลังพูดถึงเขาเรียกว่าการ rebirth หรือการเกิดใหม่หรือการปรับคลื่นพลังงานของตัวคุณโอเคถ้าคุณไม่ได้อยู่ในพลังงานที่ผมอ่านมาแล้วบังเอิญคุณมาเจอเนี่ยนั่นแสดงว่าคุณอาจจะถูกอะไรบางอย่างเพื่อให้มาเจอคลิปนี้เพื่อให้คุณไปปรับในพลังงานของตัวคุณนะครับดังนั้นการอ่านไพ่ของผมเนี่ยมันเป็นทั้งความเชื่อมันเป็นทั้งจิตวิญญาณมันเป็นทั้งจิตวิทยามันเป็นทั้งวิทยาศาสตร์นะครับ ผสมกันทั้งหมดนะครับดังนั้น ให้คุณพิจารณานะครับแล้วคุณลองเอาไปปรับนะครับใช้ดูเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในการอ่านไพ่ของผมเนี่ยผมก็ลองมากับตัวเองวันไหนที่ energy ของเรา ลดลงหรือดาวลงเนี่ยวันนั้นเราก็จะเจอเรื่องเครียดทุกข์ใจหรืออะไรต่างๆได้นะครับดังนั้นเนี่ยการเคลียร์พลังงานปรับพลังงานของคุณเนี่ย คือสิ่งที่จำเป็นมากๆแล้วผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาเนี่ยมันคือ ทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆด้านของคุณเลยก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยในทุกวันหาความสุขให้ได้ในสิ่งที่คุณมีนะครับก็น่าจะเป็นข้อความประมาณนี้เลยขอบคุณครับ